สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านนะครับ
โบโบโบมันสวยพรมาคือหงายเด้
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง อืมนะ ทรงผมใหม่นะครับ ก็ <laughs> ตั้งแต่เมื่อเช้าเลยนะครับเนาะไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนะพวกเรานะอดหลับอดนอน นะครับ เฝ้า น้องหมู นะครับ นะ
เพื่อถ้วยให้มันกินหวาน
โอ้ไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ทุกท่าน อืม นะ ตั้งแต่ห้าทุ่มนะฮะเมื่อคืนนี้โอ้ย นะ
โอ้ตายตายตาย
ได้สองตัวเองนะครับ พี่น้อง อดหลับอดนอนก็เลยพากันนอนพักผ่อน นะครับอาอากาศเย็นด้วยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เอามาเลย
วันนี้อากาศหนาวนะครับ มาก่อกองไฟ นะครับ วันที่เราเข้าไป กรีดยางด้วยนะวันนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะก็นี่แหละเข้าไปกรีดอยู่ที่ สวนยางพ่อของคุณกิ
เรียกรอดหรือตายขึ้นเลยน่ะ
นะครับ ถามกลุ่มที่ขายด้วยกันนะครับถามเขาว่าได้กี่มีดแล้วนะ
แต่เอาไปเพื่อกินนี่พัด
<laughs> บางคนก็ได้เพิ่งได้สี่มีดนะเขาก็ กรีด หนึ่งพักสองนะครับ มันยางไม่ค่อยออก นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ บางคนก็ได้สี่มีด บางคนก็ได้ห้ามีดนะครับ ส่วนพวกเรานี่ก็
เอ้ย
ได้ห้ามีดนะมีดที่หกวันนี้นะครับพี่น้อง
โอ้ยโคมือกัน มันไม่ได้เห็นโคตรนุ่มโคตรแน่มันเลยเลย
ก็หาไปนะ เอฟซีทุกท่านเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็แยกนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะแยกลูกหมูออกจาก แม่มันนะฮะ
เบิ้งไปหาน้อยเบิ้ง
เนื่องจาก แม่มันนะไม่ไม่ให้ลูกกินนมเลย นะพี่น้อง นะ โอ้ย มันเหมือนมันจะกัดนะฮะทุกท่าน
ยัง
มันมันเหมือนมันมันกัดลูกนะครับ
มันกำลังตาแดง
พี่น้อง อืม เฮ้ยก็เลยแยกออกมาเนาะใส่เอามาใส่กรงนะครับ <laughs> ตอนนี้แม่มาต่อยก็กำลังจะทำการ ป้อนนม นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ พี่น้อง โอ้ยมันจะนอนหลับหรือเปล่านี่คืนนี้นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อันนี้แหวกแหวกอยู่นี่นี่
<laughs> นี่พี่น้อง
นั่นกินเป็นแนวนี้ก็กินเอ้าเธอกินแนวนี้ก็กินไม่ต้องซื้อโคตร
เออกินบ่
มันมีเห็นหุงมันมีเห็นโคตร
เลียเลียกินเลียกิน โอ้ยพี่น้องทุกท่านนี่ สองตัว นะครับ แม่มัน มันโขง นะแบบนี้ต้องตกพูดนะ เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ทำพันธุ์ไม่ได้นะครับ พี่น้อง อืม มันกินไหม
อืม
มันเลียอยู่เนาะ
เห็น
โอ้ย อะไร
มันโคบอีมือ มันไม่ได้เห็นพนมพนเน่มเพลอ
อืม โอ้ยแม่เป็นแม่หมูนะฮะ เอฟ ซี
โอ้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  ตายละ ตัวพัดปอนเลยคือกินเป็น
จับไหม เออ เออจับมัน เออ เอา โอ้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องทุกท่าน
อ่ะอ่ะอ่ะ
เลี้ยงโอ้โห
เออตัวนี้ตกตาย
ปิดไว้หน่อยไหม เอาเอากินไหม เอากินไหม
กิน
อืม ซื้อนมซื้อนม นมโรงเรียนป่ะ
อืมคอนอมเขามา
ขอนมโรงเรียนเข้ามานะครับ มันไม่เหมือนนมแม่มันเนาะ
อ่ะไป ได้กินเนี่ยแล้วก็
อ่ะตัวนี้ <laughs> มันจะตกนะนี่ เอามา
อันนี้
ตัวนี้พอดูดเนาะ
อืม
โอ้ย
มันจะอยู่น้ำแม่มันแล้ว
ไม่เหมือนอยู่กับแม่มัน มันต้องเอา ไปตรงนี้ เอาไปให้แม่มันกิน เออให้มันกินนมแม่นี่ไม่ใช่ให้แม่มันกินให้ให้มันกินนมแม่ไป
อิ่มบ่ตัวนี้
เอาไป
เอา
เดี๋ยวค่อยค่อยจะเข้าไป ให้มันนอนกินแล้วก็กินเสร็จแล้วก็เอาเข้าออกมา
มามา เนี่ยให้เลยไหมเฮ้ยยังห้องเลยไหม เอานี่ กันก็เอาเขากินอยู่นมนะเอาเนี่ย เอาไปกินนมก่อนพี่น้อง อ่ะ คอกหมูแล้วพี่น้อง
อืม อืม ลูกลูกกินนมลูกกินนมลูกกินนม
ย่านเพราะมันครบสัวละ
อืม
เนี่ยมันครบเลย
นี่ แม่ นอนลงนอนลงนอนลงลูก
ดำนอนลงไหมดำ
นอนลงนอนลงนอนลง
มันไม่ให้ลูกกินนมนะน้องเดินหนีเลย
โอ้ย เดี๋ยวต้องต้องทำต้องทำนะ นี่นี่นี่ มัน มันเครียด ฮะฮะ อืม อืม
มันเถอะนอน
อืม ลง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  นอนลง
ไปต่อมาแม่นี่มาหมูน้อย
นอนลงนอนลง นอนลงนอนลง มามาเร็วเร็ว
หมูน้อยมันก็อยากอยู่กับแม่เนาะพี่น้องเนาะ แม่ไม่ให้กินนม เดินหนีตลอด
โอ้ย เจ้าเจ้าของได้ลูกเนาะ
แม่มันขวงนะ
อืม
เออลูกกินนมเด้อนะเด้อ เบิ่งได้ถือไม้นะมันละครบนะ เออลูกกินนมเด้อไอ้ดำเด้อ เออมันกินแน่นะมันก็จะอยู่น้ำเนาะลูกมึงไหน มันเป็นอะไรไม่รู้พี่น้องหมูตัวนี้
เครียดมันเครียด
มันมันไม่อยากอยู่ใกล้ลูกเลยนะ ไปแล้วตัวลาย
นอนลงนอนลงลูกนอนลง
มีนอนนะมันยืนอยู่นั่นละเออลูกมันดูด ลูกเจ้าของ
อื
เดินไปอีกแล้วพี่น้อง
ม
ไม่หมานลูกด้วยแถมยังขี้ถี่ลูกกินนมอีก
อืม
เอาเข้าไปหาอีน้ำตาลดิ
โอ้ยมันก็กัดเลยไม่ใช่ลูกมันเนาะ โอ้
เฮ้ยลูกกินนมเฮ้ยลูกกินนม
อืม
ต้องทำทุกวิธีทางพี่น้อง ได้ดูดแล้วหน่อยนึง คลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ